เสื้ออย่างเดียวเลยวะ เฮ้ยเอาเต้นโเต้นเลยหาดูไม่ได้นะครับเห็นชื่อเต้นนานนี่ก็หาไม่ได้แล้วโอกาส นานจะเต้นให้ดูนะครับผมเอาโนก็มานะครับโนก็มานะครับผม เอาละครับย่าพี่บัวนะผมย่าพี่บัวนะครับผมย่าพี่บัวมาแล้วนะครับผม เฮ้ยเจ้า อย่าหันไปหาแต่ด่าเขา หันไปหาแต่ด่าเขาบอกกันดิ เฮ้ยเจ้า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  เสื้ออย่างเดียวเลยวะ เอาละครับพี่บัวมาเต้นแล้วครับผมย่าพี่บัวซะ เฮ้ยย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 มันเต้นท่าอะไรเนาะมาทีเดียวเอ้าว่าเต้นเลยว่าเร็วเยอะเฮ้ยเฮ้ยเออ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 เฮ้ยเฮ้ย เสื้ออย่างเดียวเลยวะ เฮ้ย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 เซิงลูกเซิง เออเฮ้ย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  เฮ้ยเอ้าเชิบก็จะเอาแซมมาเต้นนะครับแซมตบมัน เยอะเยอะเยอะเอ้ยเอ้ยเออเอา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  เอาถ่ายยังหน่อยเอายาให้พี่บัว100คะแนนโอ้เขียนแห้ง เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ายั่วอย่ายั่วคนเต้นไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยอย่ายั่วเฮ้ย เฮ้ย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  เอียงนี่ เอียงอ่ะเอียงอ่ะ เอียงอ่ะ อ่ะเต้นลูกเต้นแล้วเต้นลูกเต้นเลยเฮ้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 ยท่าเลยเฮ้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 ย เอาลูกเอาเอาดิเร็วเร็วจะหมดแล้วเร็วเอาเต้นลูก ขึ้นรถไฟเร็ว อยากกลับเร็วมาลายงานช้างป่วยกี่เชือกเป๊กเป๊กเป๊ก สร้างป่วยยักษ์โต สร้างป่วยอยู่โรงพยาบาลยักษ์โต รายงานคุณแม่สุภัตตาเบิ้ง ช้างป่วยกี่ตัวครับ ตัวเดียวครับ เฮ้ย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  เฮ้ย ถ้าเจไผ่เต้นได้เต้นเลยดิ เฮ้ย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 จ่อเฮ้ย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  เป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะเยอะ เยอะเฮ้ยเครียดแล้วเว้ยเฮ้ยมันเครียดแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลย ด่าไปลูกเต้นอยู่สิแหละเมื่อแต่เอา หามหดไปแล้วพี่น้องเครียดแล้ว เอ้ย เยอะเยอะ เออยังฆ่าตีเลยป่ะนะเฮ้ยโย่โอ้เต้นขนาดนี้แล้ว FC เต้นขนาดนี้แล้วไม่อ่อนไหวบ้างเหรอครับ ย่าให้บัวหน่อยครับผม เฮ้ยเฮ้ยหดแล้วไปหรอหามหดแล้วมาเตะจะมาเตะคนเลยทีเดียวเฮ้ยย่าเออเออเฮ้ย เออเต้นแน่ นานเต้นทีนะเอ้า เฮ้ยเอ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 ้ยให้พี่บัวอีก4 มัดครับผมเย้ เอ้าเฮ้ยเอองามๆเหรอ เอาอีกลูกอีกลูกกำลังมาลูกกำลังมาเลย ไอ้หิวหิวหิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย พี่โนกับไปชื่อยังไม่มาครับเอาพี่บัวไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ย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 โอ้พี่บัวแล้วจะโอ้ยเฮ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 ้ย เอาแล้วบัวจะหมดแล้วครับบัวจะหมดแล้วครับเอาหัวแล้วจะหมดแล้วหัวเร็ว หัวเร็วหัวเร็ว จะหมดแล้วหัว เฮ้ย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 อ่ะโนโอ้ยโนโนก็มาเต้นช่วยพี่บูพี่เอ้ยโนก็มาเต้นช่วยพี่ปี้แล้วครับโนมาเต้นช่วยพี่ปี้แล้วครับโนนะโนโนโนเฮ้ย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 โนก็ไม่ยอมครับโนก็เต้นครับเฮ้ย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 เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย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  บัว บัว โอ้ยโนมาอ้อนช่วยปีแล้วครับ บัวทำไมเต้นค่อยเลยลูก บัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนเต้นเลยโนเต้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนเต้นเอาโนเต้นเอาเฮ้ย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 โนเต้นโนโนเฮ้ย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 โนบัวเหลือ57แล้วครับบัวเหลือ57แล้วครับผมเฮ้ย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  โนเต้นโนเต้นโนเต้นเฮ้ยโนก็ช่วยพี่ปีแล้วนะครับผมเออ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 เอาเต้นเร็วเสียไปแล้วเสียไปแล้วลูกเอ้ยเสียไปแล้วเอาบัวเสียไปแล้วเร็ว เอาละครับ3เชือกแล้วครับ3เชือกเลี้ยวเลยผมเลี้ยวเลยครับผมเลี้ยวเลยเฮ้ยโอ้โอ้โหสนุกสนานกันมากเลยครับผมโดยเฉพาะ FC ครับผม สนุกสนานกันมากเลย เอ้า
ขอพ้นผ่านพ้นไปช่วงนี้พาไปขึ้นรถไฟซะหน่อย
วันนั้นได้ย่าไป95มัดก็พอกิน โรงพยาบาลเชือกเขียวครับ เฮ้ยเยอะบัวเต้นเลยบัวเร็ว57มัด บัว57มัดโน97มัดนะครับชื่อ113มัด เย่ เย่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  เย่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  เอานาโด500คะแนนผ่านลำพูนครับผม เย่ผ่านลำพูน500จากคุณแม่นายนาโนผ่านลำพูนครับผมเพราะว่าปีนไม่อยู่ เร็วเร็วเร็ว เย้เอ้ย เอาไปชื่นครับไปชื่นครับพี่ชื่นครับโอ้เฮ้ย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 เอาบัวเร็ว มาเป็นภรรยาของปีได้ไหมโย่พี่พาไปขึ้นรถไฟเอ้าเอาเอาโอ้โหนี่เราได้ดูช้างเต้นนานมากเลยเอ้า ไปชื่นก็มีนะครับผมพี่ชื่นก็มีนะครับ พี่ชื่นก็มีนะครับผมโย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 ขอบคุณแม่ในนางมากนะครับ พอดีเม้นมันขึ้นเร็วไหมพี่น้อง อาจอยโอ้อาจอย ขอสัญญาแล้ว เม้นในเนี้ยมันจะดีเลยแล้วก็ขึ้นเร็วมากนะครับ แบบมันขึ้นทีแบบพรวดขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็เว้นไว้3แล้วก็พรวดขึ้นไปแล้วก็เว้นไว้3เยอะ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 เฮ้ยเฮ้ยเอาบัวเหลือ57ครับนาโนเหลือ113เอ้ย97เจลำเหลือ นาโนหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาครับชื่นก็มีเด้อพี่น้องชื่นก็เต้นแล้วเด้อพี่น้อง เยอะเอาเยอะ เยอะเออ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  เออเออ คุณแม่ว่าใครป้อนย่าพี่บัวอีก12 มัดครับผมขอบคุณมากคุณแม่ว่าใครป้อนครับผมเฮ้ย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 ได้เกิดมาในเบิร์บัวเต้นโดนกันพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ไม่โอกาสนี้หาดูไม่ได้นะครับเห็นชื่อเต้นนานนี่ก็หาไม่ได้โอกาส นานจะเต้นให้ดูนะผมแต่ลืมย่าพี่ชื่นครับผมโอ้โห เฮ้ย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  ให้โนผ่านเจ้ลำ น้องหญิงเปลี่ยนใหม่เย้ คุณเกตคุณว่าไงปอนสวัสดีจ้าเย้ เฮ้ยเต้นเอ้าบัวเต้นเร็วเอาเร็วเร็วชื่อเต้นชื่อตัวเต้นลูก ชื่อเต้นลูกชื่อเต้นลูก นาโนวิ่งหนีควันอยู่ อาบัวอย่าขี้เกียจบัวจะหมดแล้วลูกย่าหนูจะหมดแล้วลูก เอาเลยลูกช่วยแล้วลูกช่วยแล้วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเยอะเออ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  บัวจะเซิงครับผมพี่น้องบัวจะเซิงอย่างเดียว สวัสดีแม่เกดสวัสดีครับบัวเหลือ45มัดครับชื่อเหลือ113นาโน เอ นาโน10โอเค เจ๊ลำ97ครับผม เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูครับโอ้โหดูครับ เฮ้ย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  อ้าวอ้าว อ้าวนอนอ้อนแล้วครับผมนอนอ้อน FC แล้ว ยูฮูเอานอนอ้อนกันแล้ว ยา2 มัด 1เลย ยา2 มัด 1เลย หน้าตาบวมเหมือนโดนบังคับโอ้โหลูกตายยังไง พี่ดูดีสวัสดีครับไอ้ปุ๊กสวัสดีครับมาแล้วผมเต้นแรกย่ามาแล้วผมเต้นแรกย่ามาแล้ว เฮ้ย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 เอาเอียงหน่อยเอียงหลังเอาเอียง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 หน่อย เออเออเออดูครับโอ้โห เฮ้ยโอ้ยดูครับข้างล่างก็เรืออยู่ครับข้างล่าง เฮ้ยโนโนก็นอนครับโอ้โหนอนทั้ง3เชือกเลยไปน้องไม่รู้ถ่ายใครดี เอาเลยชื่นนอนแล้วลูก เอาโนก็นอนครับเอาเอา เอา เอาเอา เย้อุปภาพน่ารักว่ะ เอาละครับย่าไปชื่นได้นะครับผมเส้นแรกย่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยย่าเออสาแสดงเขาได้ชื่นอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยโนเฮ้ยโนก็เต้นนะบัวก็เต้น อะไรอะไร นอน เฮ้ย นอนเลือดได้ เอ้ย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 อ้าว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  พี่เชื่อไปเลย500คะแนนย่า500คะแนน น้องบัวอีก500คะแนน เย้จากพี่หนูดี เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่มีเมมเดี๋ยวเอากล้องเลยดิ ไอ้ดูมองดูมอง ดูมองดิ เออเสร็จกูแน่ เสร็จกูแน่เย้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เฮ้ยเอ้าพี่บัวเหลือ25 บาทครับผม พี่ชื่อเหลือ93โน7อุ้ย ปุยบันเทิงศิลป์ครับผมจะหมดแล้วผมจะหมดแล้วครับพี่บัวจะหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยเลื้อยเลื้อยแล้ว เอาเลื้อยแล้วเลื้อยแล้ว เฮ้ยอย่าไปบังคับเขานอนลูก ชื่อนาโนครับนาโนก็มีนะครับนาโนก็มีนะครับผมนาโนก็มีครับ เฮ้ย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 อย่ากินโค้กครับอย่ากินโค้กครับนาโน
อันหนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 เอ้าเอ้าเอ้านอนเอ้าเหนื่อยแล้วครับนาโนนอนแล้ว อันนั้นก็กระดึบกระดึบไม่ได้ครับไอ้นอนน้อยนะ ฮะ คุณป้าคุณลุงปิดยาพี่บัวครับผมเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยมาเต้นแค่นี้ หมดแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหกลับก่อนแล้วดิ เอาชื่อสู้เข้าชื่อลูก เฮ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนเฮ้ย เฮ้ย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  เอาใหม่เพลงใหม่
ขอพ้นผ่านพ้นไป
เย้เย้ของคุณป้าคุณลุงนะครับผม เอาเร็วโดเร็วโด เดี๋ยวปิดให้บ้างโดเร็วโด เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมี2 นาที เอาโดก็มานะครับโดก็มานะครับผม เฮ้ยย่า เย่ ย่านาโดจากคุณแม่เอโอย่านาโด500คะแนนเย่20มา ครับผม เฮ้ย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 ไอ้คุณแม่ ไอ้ที่ไป500ไอ้นั่นงงอยู่นะ เฮ้ยโย่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้พี่จับนะครับไม่ให้พี่จับ เย้เดี๋ยวนาโนกับเจลำนี่น่าจะได้เข้าขากันแล้วเอาชื่นแล้วชื่นอย่าแพ้เขาลูกชื่นเร็วเฮ้ย จ่อจ่อไอ้บัวเร็วบัวเร็วบัว บัวเร็วบัว เฮ้ยเฮ้ยบัวเร็วบัวเร็ว เร็วบัวเร็วเร็วบัวเร็วเร็วบัวเร็ว เย้ เอาหานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาชื่นแล้วชื่นเฮ้ย มีโอ้โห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 ชื่อก็เก็บกันนะ เฮ้ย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  ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับผมไล่กันมาติดๆแล้ว ช้างซุ้มเขียวเต้นประมาณ20 นาทีได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ เห็นไหมเฮ้ยย่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่อคุณอ่ะวะคุณอ่ะ เฮ้ย ยาสวัสดิ์100คะแนน เต้นแรกยากครับผมเต้นแรกยาก โยโย่ ชื่อเร็วชื่อเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเอาหัวเตะกันหัวเร็วเฮ้ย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 โย่เฮ้ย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  เฮ้ยจ่อ เฮ้ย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  ที่ขอสัญญาหักจนแปลสิขอสัญญาหักจนแปลเอาโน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 กับชื่นแข่งกันแล้วครับผมโนกับชื่นแข่งกันแล้วครับแต่แม่จะ ซื้อให้ใครซื้อให้ใครผมโอ้โหกินกันไม่ลงจริงเลยอันนี้ความสามารถรอบตัวครับตัวอ่อนมากนะครับ เฮ้ย เอาชื่นแล้วชื่นแล้วลูกเร็วเฮ้ยโนเอาเร็ว เฮ้ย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 ย่อเฮ้ยเฮ้ยเออเออ เฮ้ยเออ ชื่อแล้วชื่อลูก เฮ้ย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  ชื่อสู้ตายลูกชื่อสู้ตาย โดสู้ตายครับโดสู้ตายครับโดสู้ตาย อันนี้มีของกินถึงเต้นให้นะครับ เอาเต้นแล้วครับสายหัวแล้วครับสายหัวแล้วแม่ยังใจแข็งอยู่แล้วครับผมโอ้โหเอาละครับโนเต้นครับชื่นต่อมาตันติด บัวลอยลำแล้วบัวที่หนึ่งแล้วบัวที่หนึ่งแล้ววันนี้ FC แค่ได้ดูลูกชายเขาเต้นนี่ก็มีแหงแล้ว เฮ้ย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 อายา เหมื่อย หนีปีน เฮ้ยเฮ้ยเอาเต้นเร็วเร็วชื่นเร็วยกหนึ่งชื่นเร็วยกหนึ่งเร็วเฮ้ยเร็วชื่นเร็ว พี่บัวเขาลอยลำไปลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยายไปเชื่ออีก4 มัดครับผมเย้จากคุณแม่กุหลาบ เร็ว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 เฮ้ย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 ย่อเฮ้ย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 เออ เหนื่อยแล้วจะไปเต้นเฮ้ย เออชื่อบอกเขากินมั่งดิเขากินมั่งดิ เย่เย่เย่ เดี๋ยวพักยกก่อนนะครับน้องๆเหนื่อยแล้วครับผม กำลังมันเลยนะเดี๋ยวมียกหนึ่งนะครับผม คุณแม่มะลิให้เชิญอีก8 มัดครับผมเย้ขอบคุณนะขอบคุณหน่อย ขอบคุณหน่อยเลยคุณแม่มะลินะครับขอบคุณมากนะครับ เฮ้ย อะไรอะ โยกทำไมอะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ผ่านแล้วครับผม คุณแม่ซีวิทรา คุณแม่ซีวิตาเฮ้ยอะไรต่อเลยต่อเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยานาโน 1,000 คะแนน ยานาโน 1,000 คะแนน แบ่งครึ่งกันรับคุณ คนละ500เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ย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 ชิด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 เฮ้ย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  โอ้ เออเฮ้ยเฮ้ยตะกี้แบ่งครึ่งกับรับพูดด้วยนะครับเพราะว่าอ้นมาช่วย เอาอีกรอบนึงถึงพักเอาจะหมดแล้วจะหมดแล้วครับจะหมดแล้วครับผม พี่สูดหายใจแล้ว ขอบคุณแม่ศรีวิตราคุณแม่หลายท่านด้วยนะครับ
ขอพ้นผ่านพ้นไปช่วงนี้พาไปขึ้นรถไฟซะหน่อย
ไปอด เร็วชื่นสู้ตายลูกสู้ตายลูก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาฮันนี่ ย่าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเราไปแล้วมีแฟนเราไป อ่านครบหมดแล้วนะครับอ่านครบหมดแล้วครับ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับช้างซุ้มเขียวเต้นนานแล้ว เฮ้ยเฮ้ยย่าฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โยโยโย เออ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 ท่าดิเท่ดีวะเฮ้ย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  เฮ้ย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 เอาชื่อ เฮ้ยโยโยเฮ้ยเออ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  รถไฟมันโยกกระจึกกระฉัก เอ้าจึกจักจึกจักจึกจักเออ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 จึกจักจึกจักจึกจัก เอ้าชื่นสู้เขาลูกชื่นสู้เขา เฮ้ย ชื่นสู้เขาลูกชื่นสู้เขาเฮ้ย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 จึกจัก ที่ขอสัญญาหากินแต่ที่ขอสัญญาหากินแก้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยโยโย ขอกินแน่นั่น เย้ เอา ต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย่เย่โยเย่เย่ คุณแม่นิชาพัฒน์ขอเปย์ชื่นใจ500คะแนนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วชื่นเร็วเร็ว โยโย เฮ้ย ขอบคุณแม่นิชาพัฒน์นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย้ เยอะเออ เฮ้ย เจลำเจไผ่ก็มีนะพี่น้องเต้นมาเป็น เฮ้ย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  เฮ้ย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 อ้าว ที่ขอสัญญาหากินแล้วที่ขอสัญญาหากินแล้ว นี่นะครับเวลา มันต้องถ่ายอย่างนี้นะครับ เซไปเซมาอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย หมุนไปกับช้างครับ ให้น้องๆพักกันก่อนครับผม โอ้บัวบานไหนกระบางกระบูตัวนี้
ย่าให้เจ๊ไทย1,000
เอ๊ นักอยู่ซื้อมาก็ได้จริงมาก็ได้แล้วผมเย้คุณแม่หมวยให้เจ๊ไผ่40 มัดครับผมเย้ วัวบอกว่า เต้นเกือบตาย เอาให้น้องพักก่อนครับ เหลือเท่าไหร่บ้าง ชื่อเหลือ61เฮ้ยแกเบิ้ลแล้ววะ
เดียเหลือ61อ้นเหลือ97ปี้เหลือ57เป๊กเหลือ77
ไม่โนกับปี้เท่ากัน นาโน77เจ๊ไผ่77เจ๊ดำ77เพราะตะกี้คุณแม่ซื้อ 1,000 ให้ 1,000 ให้นาโนแต่ว่าพี่แบ่งให้ไอ้โต้หนึ่ง นี่ ของปีเหลือ57ใช่ไหมแบ่งคนละ20ของปีเหลือ57นะครับ เป็กเหลือ77อ้น97อ้น97อ่านอีก
เอาฮะนี่ เอาอย่าง
เอาไปอีก500ลูกแม่เวียนหัว
คุณแม่หนูดี พี่ชื่นเอาไปอีก500ลูกค่าแม่เวียนหัวครับผมเย้ เย้เย้เย้ ขอบคุณมากพี่แม่ดูดีนะครับ โนกลับไปลูก